สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นรถพ่วงซิ่งทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Euro Truck Simulator สอง นะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่สอง นะครับ ณ ตอนนี้นะฮะ วันนี้ผมมีรถเป็น Formula Truck นะครับ ก็มีอยู่ สิบ แบบ สิบ คันนะฮะ ก็ให้เลือกหลากหลายนะครับ ตามรูปแบบเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมแต่งให้ดูแค่เพียง สอง แบบนะครับ มี Scania แล้วก็ Volvo นะฮะ นอกนั้นไปแต่งกันเอาเองนะครับ ก็แต่ละคันนั้นเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันนะครับ รูปทรงนะฮะ รูปทรงไม่เหมือนกันนะครับ แต่เครื่องยนต์นั้นมี สาม แบบนะครับ หนึ่งพัน นะก็ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ สามพัน นะครับ โอ้โห เครื่อง สามพัน เมื่อกี้ผมขับให้ดูแล้วครับ วิ่ง หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด นะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ด กับ หนึ่งร้อยแปด นะครับ ถ้าไม่มีรถผมอัด <laughs> ได้สุดกว่านั้นอีกนะฮะ มันมีรถนะฮะ โอเค อันนี้เป็นสแกนเนียนะครับ คันนี้เป็นสแกนเนียนะครับ แล้วก็คันที่ผมขับเมื่อกี้ต้นคลิปนั้นเป็น Volvo นะฮะ บอกได้เลยว่าสายการบิน <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปสายการบินนะครับผม โอ้โห Formula Truck นะครับ สุดยอดเลยนะครับ อย่างแรงนะครับ แล้วก็มีมอดพ่วงนะครับ มาให้ด้วยนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ มอดพ่วงแบบพิเศษนะครับ พิเศษยังไงก็ไปดูนะครับ มีหลากหลายรูปแบบเลย มอดพ่วงนะครับ เป็นแบบพ่วงแบบสองอันที่มาต่อกันนะเขาเรียกว่าเอ่อสองตอนหรือเปล่า เออ นี่ไม่แน่ใจนะ <laughs> ก็ไปดูกันเลยครับ ไปดูว่าผมลงมอดยังไงนะครับ let's go เอาละวัยรุ่นทั้งหลายนะครับ ก็ลิงก์ผมแปะไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ก็เปิดขึ้นมานะครับ จะมีอยู่ สอง ลิงก์ด้วยกันนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นไฟล์ Formula Truck นะฮะเป็นไฟล์รถนั่นเองครับ กดดาวน์โหลดไปเลย อันนี้อันที่สองนะครับจะเป็นมอดพ่วงพิเศษนะฮะที่ผมได้เตรียมมาวันนี้นะครับ ก็ขนาดไฟล์เล็กกระจิ๋วหลิวนะฮะ หนึ่งจุดห้า เมกะบิตนะกดดาวน์โหลดเลยนะครับ ทีนี้ก็รอนะครับ รอให้มันเด้งลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับ ทั้งสองไฟล์นะฮะ รอสักครู่ครับผม รอสักครู่ โอเค ขึ้นมาละนะฮะ เรียบร้อยนะครับ Show all นะฮะ กด Show all แล้วก็ Show in folder เลยนะฮะ ทีนี้ปิดเบราว์เซอร์ออกไปนะครับ เราจะได้ไฟล์บีบอัด ไม่ใช่ไฟล์บีบอัดดิ เป็น เอส ซี เอส หนึ่งไฟล์ แล้วก็ไฟล์บีบอัดหนึ่งไฟล์นะครับ ปกติไฟล์ เอส ซี เอส ของคุณผู้ชมก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะฮะ ของผมจะเป็นพิเศษหน่อยนะฮะ เพราะว่าผมเป็นคนพิเศษนะ <laughs> พูดเล่นนะฮะ อ้าวไปตรง document นะฮะ แล้วก็ไปตรง Euro Truck ไปตรง mod นะฮะ ทีนี้นะครับให้คุณผู้ชมนำไฟล์พ่วงนะครับใส่เข้าไปก่อนนะครับ Mega Pack ตัวนี้ครับ ลากเข้าไป เรียบร้อยนะครับ ส่วน Formula Truck นี่ขอดับเบิลคลิกเข้าไปดูก่อนโอเค ใช้ไฟล์ที่อยู่ข้างในนะครับ สองไฟล์นี้นะครับ ลากครับผม รอสักครู่ โอเค เรียบร้อยนะฮะ ทีนี้ก็เข้าเกมได้เลยนะฮะคุณผู้ชม อ่ะทีนี้นะครับพอคุณผู้ชมเข้าเกมนะฮะก็ใส่ mod เข้ามาก่อน วันนี้ผม test ใน อี เอ เอ หนึ่งจุดสี่สอง นะครับ เกมที่ผมใช้วันนี้ก็เป็น หนึ่งจุดสี่สอง นะครับ โอเค เข้าใจตามนี้นะฮะนี่เลยนะครับ ผม test ใน อี เอ เอ นะครับ ก็ใส่ตัวพ่วงเข้าไปครับผม แล้วก็ใส่ Formula Truck เข้าไปนะฮะ Formula Truck นี่ใช้ได้ทั้ง อี ที เอส แล้วก็ เอ ที เอช นะฮะ ก็คือ American Truck Simulator นะครับ วันนี้ผมเรามา test ใน Euro Truck Simulator นะครับใส่เข้าไปครับ ใส่ skin เข้าไปด้วยนะครับ ผมจะใส่ประมาณสอง สองไฟล์นี้นะครับสำหรับ mod ที่ใช้ในวันนี้นะครับไอ้สามไฟล์เดียวอ้าวเข้าเกมเลยครับผมอ่ะทีนี้นะครับ พอเข้าเกมเสร็จนะครับ ผมผมขอเช็ค garage แป๊บหนึ่งนะครับอ่าโอเค อันนี้ซื้อเพิ่มได้นะอ่ะทีนี้ไปตรง Truck Dealer เลยนะครับ เราไปเรื่องของรถกันก่อนเนาะแล้วก็ไปตรง Mod Dealer เลยนะฮะขึ้นมาแล้วนะครับ เออมันสิบแบบสิบคันยังไงเนี่ย น่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่านะครับ นี่เลยนะครับ ก็เลือกเลยนะครับว่าจะให้เป็นหัวเขาเรียกว่าหัวเอ่อรุ่นไหนนะครับ อันนี้ Ford นะครับ อันนี้รุ่นอะไร อันนี้ Ford เหมือนกันนะครับ Ford เนาะ เออ Ford แหละ นี่ Iveco นะครับ อันนี้ แมน อันนี้ Mercedes-Benz นะครับ นี่ Mercedes-Benz รุ่นเก่านะครับ หน้ายาวนะครับ นี่ Scania เปล่า Scania นี่ Scania หน้ายาวนะครับ Volkswagen แล้วก็ Volvo นะครับ มีอยู่สิบเรื่องสิบน่าจะสิบแหละ <laughs> นะครับสิบแบบด้วยกันผมนี่เลือกไม่ถูกเลยคุณผู้ชมนะฮะเอาเป็น Scania ก็ได้ดูทรงมันสวยดีนะ เครื่องยนต์ครับ มี หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ครับผม อันนี้ผมต้องเป็นคนที่สุดจัดอยู่แล้วนะ <laughs> เกียร์นะครับผมมี สิบสอง เกียร์ สี่ นะครับ สิบห้า นะครับ แล้วก็ สิบสองบวกสองนะครับ เป็นน่าจะเป็น สิบสี่ เกียร์นะครับ เอาเป็น เอ่อ อันนี้คือแปดบวกหกนี่คือยังไงครับ เออ เอาลองดูแปดบวกหก อันนี้ภายในครับผม อันนี้ skin นะครับผม นี่ Scania อ๋อ ถ้าเราเลือกเป็น Scania มันก็จะเป็น skin Scania ให้นะครับคุณผู้ชม อืม ถ้าเราเลือกเป็นรุ่นอื่นล่ะ Mercedes-Benz นะครับ skin ก็จะเป็น Mercedes-Benz ใช่ไหม เออ ใช่ละนะครับ โอเค ผมเอาเป็น Scania ละนะฮะ skin เอาเป็น เอ่อ สีเขียวตัวนี้ก็ได้เนาะ มาดูแต่งอะไรได้บ้าง เหมือนจะแต่งได้น้อยมาก อันนี้คืออะไรฮะ ไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นนะ โอ้ มีบาร์มาด้วยครับผม พร้อมบินหรือยัง <laughs> ล้อล่ะเขามีมาให้หรือเปล่า โอ้ มีล้อมาให้นะ แจ่มเลยนะครับ นี่ ว้าว อันนี้ผมไม่ได้ได้ลงมอดล้ออะไรเลยนะครับ คือเขามีมาให้เรียบร้อยเนาะ สวยนะ เอาล่ะคุณผู้ชมนะครับ เมื่อกี้ล้อนี่มันมันมีอีกนะครับ มันมีข้างล่างอีกนะ เลื่อนเลื่อนลงมานะครับ นี่มันจะมีตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวแบบสีแบบนี้นะฮะ อันนี้เลือกได้ตามใจนะครับ อันนี้ผมว่า ผมจะลองเลือกเป็นทำไมมันเป็นอย่างนี้ อ๋อ ต้องเลือกเป็นตัวนี้นะครับ ต้องหาให้ถูกนะครับ มันถึงจะแมทกันเนาะ น็อตล่ะ เออ ต้องแบบนี้สิครับ โอ้โห อันนี้เท่ดีครับ ยาวดี <laughs> เอาไว้ขูดรถข้างๆครับ มาล้อหลังก็เหมือนกันนะครับ มันมีข้างล่างอีกเนาะ ผมจะเอาเป็นสีดำแล้วกันนะครับ หรือจะเอาเป็นสีแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่ชอบนะฮะคุณผู้ชม น็อตก็เหมือนกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันอีก เลือกสีได้ด้วยหรอ ไม่ได้ ตรงนี้ล่ะ ไม่มีผลนะครับ ยางนี่มีอยู่สองแบบนะฮะสองแบบเนาะให้เลือกเนาะ ผมเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปดูภายในครับ มันเปลี่ยนอะไรได้บ้างนะฮะ พวงมาลัยครับผม นี่เลย แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ว่าชอบพวงมาลัยแบบไหนนะฮะ อันเดิมมันก็สวยอยู่นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ อันนี้แดชนะฮะ ตรงนี้ใส่ได้ด้วยเหรอ ไปใส่ อันนี้ อันนี้เป็น accessory เป็น ดี แอล ซี นะฮะ เป็น ดี แอล ซี เนาะ ก็บางท่านอาจจะไม่มีนะ <laughs> อันนี้ จี พี เอส นะครับ อืม น่าจะหมดแล้วล่ะนะฮะ ภายใน หรือยัง ที่ห้อยเราใส่ได้ด้วยเหรอ ใส่ได้นะครับ แต่ผมว่าถ้าถ้าใส่มันดูแบบไม่เท่นะ ผมเอาออกแล้วกันตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็มีนะครับ อืม มีที่ห้อยก็มีแบบเยอะเลยนะครับ ลองเลือกกันดูเนาะ โอเค หมดแล้วแหละ น่าจะหมดแล้วนะฮะ กด confirm ดู แล้วก็กดซื้อเลยครับผม ผมไม่รู้ว่าแต่ละอันเนี่ยมันเสียงมันจะต่างกันไหมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลอง ผมจะลองซื้อดูสักอีกอีกคันหนึ่งเนาะ อันนี้ผมเอาเป็นสแกเนียนะครับ หรือว่ามันเปลี่ยนแค่ภายนอกครับ เสียงน่าจะเหมือนกันหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูครับ ลองดู มุมกล้องมันจะอันนี้หน่อยนะฮะ ลองปรับหน่อยนะครับ มันสูงไปนะผมว่า ปรับเลื่อนลงมาครับ ประมาณนี้เลย รถเรามัน มันรถมันเตี้ยเนาะ โอ้โห สุดแล้วอะครับ ประมาณนี้เลย เปิดกระจกได้ปะ กระจกมันน่าจะติดบั๊กนะ แต่ว่ามันเลื่อนลงได้นะ โอเค ประมาณนี้เลย เบรกละ โอเค มีเสียง อ่ะ เดี๋ยวลอง ผมจะลองซื้ออีกคันหนึ่งนะครับ เอาเป็น อันนี้เครื่องพันห้าใช่ไหม เราลองซื้ออีกคันหนึ่งครับเนาะ ลองแบบ คันอื่นบ้างเป็นพวก Ford ไม่ก็สแกเนีย แล้วก็ลอง Volvo บ้างครับ ผมเอา Volvo บ้างนะฮะ ผมมีเครื่อง สามพัน ด้วยเหรอ
ว้าว
สุดเกินนะฮะ เกียร์เดิมแล้วก็ Volvo ประมาณนี้ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันมันอยู่ตรงไหนนะ ใส่ Bridgestone เข้าไปนะครับ โอเค ประมาณนี้เลย ภายในเดี๋ยวผมจะไม่แต่งแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะเอา จี พี เอส ซะแค่นั้นนะ เหมือนคันนี้จะสวยกว่านะ อันนี้เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ลองอีกคันหนึ่งฮะ ลองอีกคันหนึ่ง อันเมื่อกี้เครื่องเครื่องพันห้า อันนี้เครื่องหนึ่งพันนะฮะ ลองเครื่องหนึ่งพันดู เสียงจะต่างกันไหมนะฮะ สตาร์ทดูครับผม โอเค เหมือนกันนะครับ เสียงนี่ไม่ต่างกันนะครับ โอเคเนาะ ตามนี้เลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูเรื่องของพ่วงบ้างนะฮะคุณผู้ชม พ่วงเนาะ สำหรับตัวพ่วงนั้นก็มันจะเป็นคล้ายๆแบบพ่วงที่ต้องซื้อนะครับ เป็น Trailer Purchase นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เข้าตรง Trailer Purchase มาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ จะมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะครับ รถแมคโคร รถตัก รถไถเครื่องบินนะครับ เรือนะฮะ รถเคนนะครับ หัวรถไฟนะครับ ข้างล่างนี่อะไร เยอะเลยนะครับ มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะครับ เพียงแต่ว่า เวลาที่เราซื้อนะครับ เวลาที่เราซื้อออกไป เดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูสักสักอันแล้วกันนะฮะ อ๋อ มันมีหลากหลายหลากหลายรูปแบบมากนะครับ เนี่ย โอ้โห เยอะเลยนะครับคุณผู้ชม เยอะเลยรถนะฮะ จะเป็น โอ้โห โอเค เลื่อนลงมาดูครับ มีเยอะมากนะฮะ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะว่าคุณผู้ชมชอบแบบไหนนะครับ อืม โอ้โห แต่ว่าถ้าอันแบบยาวๆมันก็จะควบคุมยากนิดนึงนะ เพราะว่า <laughs> นะครับ มันจะคุมยากนิดนึงนะครับ แต่ตอนซื้อนี่ห้ามกด custom ห้ามกดแต่งนะครับ เพราะว่าถ้าแกะกด <laughs> ถ้ากดนะขออภัยด้วย ถ้ากดแต่งปุ๊บเนี่ยนะครับ ของตรงนี้จะหายนะครับ ของตรงนี้จะหายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปซื้อแล้วก็ไปรับอีกทีนึงนะฮะ ไปรับตรงงานตรง cargo market เอานะครับ ตรงนี้ก็คือมันเหมือนแบบเป็นรูปร่างแบบ นะครับว่าเป็นทรงข้างนอกเป็นโครงเฉยๆนะครับ ความจริงแล้วเขาบรรทุกอีกอีกแบบนึงเนาะ เนี่ยมีให้เลือกเยอะเลยนะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะเลือกแบบไหนนะครับอืมผมยังตัดสินใจไม่ได้เลยนะครับ ว่าจะเลือกแบบไหนนะครับ ผมเอาเป็นเครื่องบินกับรถไฟแล้วกันเนาะ กดซื้อเลยครับผม ซื้อเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ ทีนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับ จะใช้งานก็ใส่เข้าไป กดยูสเลยครับผม อ่ะ อ่ะทีนี้มันก็จะต่อให้นะฮะโอ้โหบาร์ <laughs> อันนี้ผมทะลุแล้ว นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้มาเลยนะคุณผู้ชม พอเราจะรับงานเนี่ยนะฮะพอเราจะรับงานก็ต้องนะฮะกดตัว M กดไปตรง Cargo Market นะครับ แล้วก็เลือกนะฮะเลือกงานได้นะครับ มันจะเป็นคล้ายๆเอ่อคล้ายๆตู้คอนเนาะตู้คอนเทนเนอร์สองใบ นะครับสอง มันเหมือนตู้คอนเทนเนอร์นะฮะใส่บรรทุกข้างในเอานะครับโอเคประมาณนี้เข้าใจตามนี้นะฮะเราจะรับงานก็ตามนี้เลย หรือจะใส่แบบนี้แล้วขับเล่นก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ โอเคเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยมาณที่นี้ด้วยนะครับ รถคันนี้ สิบ แบบจริงๆนะฮะก็เลือกได้ตามใจนะครับ ว่าจะแต่งเป็นสไตล์ไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Volvo Scania Man Ford นะครับ อันนี้เลือกได้ตามใจนะครับ นี่ขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม bye bye ครับ มี mod สวยๆ เจ๋งๆ แปลกๆ ก็จะเอามาลงในช่องนี้อีกครับ อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม